เรื่องเล่าคนตายแล้วฟื้น นางเยิกยนต์อยู่เชื้อสายมอญ ตั้งบ้านเรือนอยู่หมู่ที่หกตำบลบางเดื่ออำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานี ขณะที่อายุสามสิบปีเมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า นางเยิกยนต์อยู่ได้คลอดบุตรคนที่สาม ทารกที่ออกมาอยู่ไม่นานก็ตาย ส่วนนางเยิกเองมีอาการตกเลือดมาก ร่างกายอ่อนเปลี้ยเพลียแรง ไม่มีกำลังชีพจรเต้นอ่อนลงแล้วสิ้นลมปราณไปอย่างสงบ ทิ้งความเศร้าโศกสลดไว้ให้แก่สามีและลูกๆตลอดจนญาติมิตรที่อยู่ข้างหลังเป็นอย่างมาก ในครั้งนั้นส่วนใหญ่จะเก็บศพไว้ประมาณเจ็ดวัน และตลอดเจ็ดวันจะมีพระมาสวดพระอภิธรรมทุกคืน ศพของนางเยิกแม้ตายไปแล้วสามวันก็ยังเหมือนคนนอนหลับไม่ขาวซีด เหมือนคนตายทั่วๆไป ทางญาติพี่น้องเพียงแต่เอาผ้าคลุมเอาไว้ ใบบรรจุโลง เพราะหวังกันว่านางเยิกอาจจะฟื้นขึ้นมาได้ หากครบกำหนดเจ็ดวันแล้วยังไม่ฟื้น จึงค่อยนำบรรจุโลงและทำการฌาปนกิจต่อไป ครั้นถึงเช้าวันที่เจ็ดนายแพรผู้เป็นสามี และญาติพี่น้องก็ได้ทำบุญและเตรียมการบรรจุศพ เพื่อทำการฌาปนกิจในวันนั้น ทั้งพระสงฆ์องค์เจ้าและชาวตำบลบางมะเดื่อได้พร้อมใจกันมาช่วยงาน ทำบุญเจ็ดวันกันอย่างเนืองแน่น ทุกคนต่างเสียดายในการจากไปของคนใจบุญที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่นอย่างน่าเวทนาเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ทุกคน ต้องอยู่ในความเศร้าโศกไปตามๆกัน ยังไม่ทันสิ้นกระแสโศกศพของนางเยือกที่มีผ้าขาวคลุมร่างอยู่ ก็ค่อยๆเคลื่อนไหวลืมตาและลุกขึ้นนั่งอย่างช้าๆทุกคนต่างขวัญหนีดีฝ่อ คนใจอ่อนเพ่นกระเจิงไปก่อนใคร คนที่คุมสติได้ค่อยๆเพ่งพินิจพิจารณาด้วยใจเต้นระทึก ต่อมาก็ได้ยินเสียงนางเยือกพูดเสียงแผ่วเบาและสั่นเครือว่า ฉันยังไม่ตายดอกตา ทุกคนในที่นั้นต่างก็ใจกล้าขยับเข้ามารุมล้อม เมื่อนางเยือกฟื้นขึ้นมาใหม่ๆทั้งร่างกายและจิตใจยังอ่อนเพลีย เพราะไม่ได้รับประทานอาหารนานถึงเจ็ดวัน หลังจากรับประทานอาหาร ร่างกายเริ่มเข้าสู่สภาพปกติอาการป่วยที่ตกเลือดได้หายไปแล้ว นางเยิกยนต์อยู่จึงได้เล่าถึงความเป็นไป ระหว่างที่ตนตายให้กับญาติพี่น้อง ผู้ที่สนใจฟังอย่างละเอียดละออดังนี้ ขณะที่กำลังนอนป่วยอยู่เพราะตกเลือด เนื่องจากการคลอดบุตรคนที่สามนั้น ก็รู้สึกอ่อนเพลียมากพอหลับตาตั้งใจจะนอนพักผ่อน ก็มองเห็นลูกคนที่คลอดใหม่และตายไปแล้ว ได้เข้ามาทางปลายเท้า แล้วเอามือกระตุกที่หัวแม่เท้าและบอกว่าแม่แม่ไปกันเถอะ ต่อจากนั้นตนก็ลืมความเจ็บปวด ลืมเหตุการณ์ที่ผ่านมาทั้งหมด และด้วยความห่วงใยสงสารลูก จึงลุกขึ้นตามไป แต่ที่สุดก็ไม่เห็นลูกเสร็จแล้ว มานึกตัวอีกที ตนเองมายืนอยู่ข้างกำแพงคนเดียว จึงเอะใจว่าเรามายืนอยู่ที่นี่ได้อย่างไร เหลียวซ้ายแลขวาก็มองหาลูกไม่พบ นึกประหลาดใจว่าทำไม ลูกที่บ้านอีกสองคนและในแพรสามี จึงไม่ตามมาด้วย เมื่อต้องมายืนโดดเดี่ยวในที่เปลี่ยวเปล่าอ้างว้างเช่นนี้ จึงมีความกลัวมากพยายามจะนึกว่าเรามาอยู่ที่นี่ได้อย่างไรก็นึกไม่ออก ความรู้สึกในขณะนั้นเหมือนคนหลงทางอยู่กลางป่าทึบ ทั้งว้าเหวทั้งกลัวเป็นที่สุด เมื่อมองดูกำแพงที่ตนมายืนอยู่ใกล้ๆนั้นดูเหมือนกับกำแพงคุกที่บางขวาง จังหวัดนนทบุรี คือทั้งสูงทั้งยาวเหยียด บนกำแพง มีป้อมสำหรับให้คนยามคอยเฝ้าดูอยู่เป็นระยะระยะ มีความกลัวขนาดใจเต้นดังตึกตักตึกตัก จึงพยายามก้มหน้าก้มตาเดินลบไปตามตีนกำแพงนั้น โดยคิดว่าคงจะได้พบกับผู้คนบ้าง แต่ก็ไม่พบใครเลย ว่าเดินไปได้ครู่หนึ่งได้ยินเสียงกรุ้งกริ้งโกร่งกลาง ดังออกมาจากภายในกำแพง นึกสงสัยว่าภายในเขาทำอะไรกันอยู่ จึงเดินไปเรื่อยๆ ไปจนถึงประตูกำแพง ซึ่งเปิดอ้าอยู่แต่มีคนยามหน้าตาน่ากลัว ยืนเฝ้ายาม ตนจึงได้มองเข้าไปในประตู และเห็นนักโทษชายหญิงถูกล่ามโซ่ตรวนคล้องไว้ที่คอ และขาเดินกันให้ขวักไขว่เป็นจำนวนมาก จึงได้รู้ว่าเสียงนั้นเป็นเสียงโซ่ตรวนกระทบกัน ขณะที่นักโทษเดินไปเดินมานั่นเอง ตนอยากรู้ขึ้นมาว่าเพราะเหตุใด คนเหล่านั้น จึงได้มาต้องโทษถูกจองจำด้วยโซ่ตรวนพรุงพลังเช่นนี้ จึงได้เดินเข้าไปพูดคุยกับยามที่เฝ้าประตูว่า จะขอเข้าไปดู ภายในกำแพงที่คุมขังจะได้ไหม คนยามดูน่ากลัว ตอบว่าเข้าไม่ได้ ผู้ที่จะเข้าไปในแดนนี้ได้ต้องเฉพาะผู้ที่มีคนคุมมาเท่านั้น เมื่อตนได้รับการชี้แจงเช่นนั้นจึงได้เดินต่อไปเรื่อยๆ จนถึงลานกว้างใหญ่อีกลานหนึ่ง ในบริเวณนั้นมีถนนใหญ่อีกสายหนึ่งมาบรรจบกัน บนถนนสายนี้มีคนแบกหามคนตายมาเป็นทิวแถว มองดูเหมือนกับงานลงแขกเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วก็แบกหามฟ่อนข้าว มาวางในลานข้าว ผิดกันตรงที่ว่าที่กลางลานนั้นมีบัลลังก์ใหญ่ตั้งอยู่ บนบัลลังก์มีคนท่าทางภูมิฐานนั่งอยู่คนหนึ่ง และมีอีกคนหนึ่งนั่งอยู่ข้างๆมีสมุดข่อยสีดำคล้ายคัมภีร์พระอภิธรรม วางอยู่บนโต๊ะเตี้ยๆซึ่งตั้งอยู่เบื้องล่าง ถัดลงมาคนที่นั่งบัลลังก์และคนที่นั่งต่ำกว่า แต่งตัวเหมือนกับละครของกรมศิลปากร ที่เคยดูอยู่เรื่องหนึ่งที่เขาแสดงเป็นพญายม ตนจึงเข้าใจว่าคนที่นั่งอยู่บนบัลลังก์คือยมบาลใหญ่ หรือพญายมนั่นแหละ และพวกที่มัดคนตายหามมาเป็นแถวๆคือยมทูตนั่นเอง เมื่อยมทูตแบกคนตายมาวางตรงหน้าบัลลังก์แล้ว พญายมก็ถามในบัญชีผู้ถือสมุดข่อยว่า คนนี้ทำกรรมชั่วอะไรมา ผู้รักษาบัญชีเปิดสมุดตรวจดูแล้วบอกว่า คนนี้ใจบาปหยาบช้า ทำความชั่วไว้มาก ความดีมีโอกาสก็ไม่ทำ จึงควรจะชดใช้กรรมที่ทำไว้ พญายมจึงประกาศสิทธิ์สั่งให้ยมทูตอีกพวกหนึ่ง ลากตัวไปลงโทษตามที่กำหนดไว้ นางเยิกได้ยืนดูการพิพากษาลงโทษ คนทำความชั่วอยู่เป็นเวลานาน บางคนก็ถูกจับโยนไปในกองไฟ บางคนก็ถูกนำตัวเอาไปเฆี่ยนหลังด้วยหวายเหล็กไฟ บางคนก็ถูกจับโยนลงไปในดงน้ำเหล็ก ที่มีปลายแหลมคมเหมือนปลายหอก ขณะที่ยืนดูอยู่เห็นคนทำบาปชั่ว ถูกลงโทษอย่างแสนจะทารุณเช่นนั้น ก็ให้รู้สึกหวาดเสียวสยดสยองเป็นที่สุด แต่ใจก็อยากจะดูต่อไปอีก ซึ่งยมทูตก็แบกคนตายเข้ามาวางอยู่เรื่อยๆไม่รู้จักหมดสิ้น บางคนนั้นเมื่อในบัญชีตรวจดูสมุดข่อยแล้ว ก็แจ้งพญายมว่าคนคนนี้เป็นคนดีมีศีลธรรม เคยทำบุญไว้มากยังไม่ถึงกำหนดจะสิ้นอายุ พอนายบัญชีแจ้งแก่พญายมยังไม่ขาดเสียงคนตายที่วางอยู่ หน้าบัลลังก์ก็กลับมีชีวิตผุดลุกขึ้นนั่งพนมมือแต้ทันที เป็นเรื่องน่าอัศจรรย์ไม่เคยพบเห็นมาก่อน พญายมท่านก็บอกว่าเองเป็นผู้ที่ทำความดีไว้ และทำบุญไว้ดีก็ดีแล้ว จงตั้งหน้าทำความดีต่อไป เมื่ออายุยังไม่ถึงกำหนดก็จงกลับไปก่อน และอย่าได้ประมาท เมื่อพญายมสั่งแล้วผู้คุมก็นำตัวออกไปจากที่นั่นทันที ครั้นพญายมเหลือบมาเห็นตนยืนดูอยู่ จึงหันมาถามด้วยความสงสัยว่าอ้าวนี่ใครล่ะเอ็งมายืนอยู่ที่นี่ได้ยังไง ที่ท่านพญายมถามเช่นนั้นก็เพราะว่า ผู้ที่จะมายืนอยู่ที่นี่ได้ จะต้องมียมทูตแบกมัดเอาตัวมาทั้งนั้น สำหรับตนแล้วไม่มีใครผูกมัดมา ทั้งไม่มียมทูตพาตัวมาด้วย ตนเดินเข้ามาเฉยๆไม่ได้ยินท่านถาม ด้วยน้ำเสียงสุภาพ ที่มีจิตเมตตา ไม่ได้แสดงกิริยาดุดัน จึงได้ตอบท่านไปอย่างนอบน้อมว่า หลงทางมาจ้า ท่านถามชื่อแล้วให้ยมบาลเปิดสมุดข่อย ตรวจดู พบว่าตนมีประวัติความเป็นมาอย่างไร และมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร และบัญชีได้แจ้งไปแก่ท่านว่าคนคนนี้เป็นคนดีเป็นผู้มีศีลมีสัตย์ทำบุญกุศลไว้มาก ยังไม่ถึงเวลาจะสิ้นอายุขัย พญายมจึงบอกแก่ตนว่าเออเออเองเป็นคนดีดีมาก ที่อุตส่าห์ทำบุญทำกุศลไว้ บุญกุศลที่เองทำไว้นี้จะได้แก่ตัวเจ้าเอง เมื่อท่านพญายมพูดขึ้นดังนั้น ทันใดนั้น ตนก็ได้เห็นภาพนิมิตที่เกิดขึ้นตรงหน้าอย่างชัดเจนเช่นโบสถ์ที่มีช่อฟ้าใบระกา มีเสียงระฆังที่แขวนไว้รอบๆโบสถ์ดังเงงาง เมื่อต้องลมโชย เห็นศาลาสีมุกที่ท่าน้ำ ที่มีน้ำใสสะอาดไหลผ่านเย็นรื่น ครั้นมองไปอีกทางหนึ่งก็เห็นบนศาลาใหญ่ มีอาหารดีที่ปรุงด้วยฝีมือประณีตน่ารับประทาน มีทั้งสำรับเล็กและสำรับใหญ่ วางอยู่เต็มศาลาไปหมด ตนนึกไม่ออกว่าเคยเห็นบริเวณวัดนี้ที่ไหนมาก่อน จะเหมาเอาว่าเป็นวัดน้ำวนที่ตนเคยไปทำบุญอยู่เสมอ แต่วัดน้ำวนก็หาได้มีความวิจิตรพิสดารเช่นนี้ก็หาไม่ และที่น่าประหลาดใจอย่างที่สุดก็คือเมื่อได้มาเห็นโบสถ์วิหารศาลา ทั้งได้ยินเสียงของระฆังที่ถูกลมพัดกวัดแกว่ง ก็รู้สึกมีความเบิกบานสดชื่นอิ่มใจ อยากบอกไม่ถูก ลืมความกลัวที่มีอยู่ไปเสียสิ้นกระทั่งได้ยินเสียงของท่านพญายมพูดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งว่า เองยังไม่หมดอายุขัย ยังจะทำความดีได้อีกมาก จงกลับไปก่อนเถิด เมื่อได้ยินท่านพูดเช่นนั้นด้วยความดีใจ ตนจึงรีบยกมือไหว้แล้วเดินออกจากบริเวณนั้น เพื่อมุ่งกลับบ้าน แต่เมื่อหันกลับไปมองอีกครั้งปรากฏว่าสถานที่นั้นได้หายไปเสียแล้ว มารู้สึกตัวอีกครั้งเมื่อกำลังเดินอยู่บนถนนอีกสายหนึ่ง เป็นถนนที่ราบรื่นร่มเย็นไม่สกปรก ไม่มีเศษขยะมูลฝอยหรือสิ่งปฏิกูลเปรอะเปื้อน แม้กระทั่งฝุ่นละอองก็ไม่มี สองข้างถนนนั้นเล่าก็ปลูกต้นไม้เป็นแปลงเป็นพุ่ม สวยงามทั้งไม้ใบและไม้ดอกหลากสีส่งกลิ่นหอมรวยระรื่น ขณะที่ตนเดินมาตามถนนด้วยจิตใจอันสดใสนั้น ถึงจะเป็นเวลากลางวันแต่แสงแดดก็ร่มครึ้ม เย็นสบาย ไม่รู้สึกร้อนอบอ้าวเลย ครั้นเดินต่อมาอีกครู่ใหญ่ก็มาถึงหมู่บ้าน ที่ปลูกเรียงรายอยู่เป็นแถวเป็นแนว อยู่สองฟากถนน แต่ละบ้านสวยงามด้วยแบบต่างๆ ผู้คนที่อยู่บนบ้าน ก็ล้วนแต่หน้าตาสวยๆแต่งกายด้วยเสื้อผ้าอาภรณ์ที่มีค่า เมื่อเดินผ่านไปเขาก็จะยิ้มต้อนรับด้วยอัธยาศัยไมตรีอันดีทุกคนจนตนเองมีความรู้สึกในใจว่า ชาวบ้านที่อยู่แถวนี้ เขาทำบุญด้วยอะไรกันหนอ ต่างมีความสุขเหลือกล้น ในขณะที่กำลังเดินชมหมู่บ้านไปอย่างเพลิดเพลินก็ไปถึงบ้านหลังหนึ่ง มีความงามไม่แพ้หลังอื่นๆที่ผ่านมา คนที่อยู่ในบ้านเห็นตนเดิน ก็ออกมาบอกด้วยสำเนียงอันไพเราะว่าแม่เยิกจ๋า บ้านนี้แหละ ที่เธอสร้างไว้ เมื่อเธอหมดอายุแล้วจะได้มาอยู่ที่บ้านหลังนี้ เมื่อได้ยินหญิงสาวที่อยู่ในบ้านร้องบอกเช่นนั้นก็ดีใจจนบอกไม่ถูก จึงรีบจ้ำเดินกลับบ้านเพราะคิดถึงลูก และก่อนที่จะรู้สึกตัวว่าตนเองกำลังนอนเหยียดยาว มีผ้าขาวปิดคลุมหน้าอยู่ หูก็ได้ยินเสียงดังริงริง จึงพยายามทบทวนเหตุการณ์ว่า เกิดอะไรขึ้นเสียงริงริง ก็ยิ่งดังชัดขึ้นทุกที ปรากฏว่าเป็นเสียงร้องไห้อยู่ข้างหัวนอน ซึ่งเป็นเสียงร้องไห้ของตานั่นเอง ตนจึงได้ร้องออกไปว่าฉันยังไม่ตายดอกตา นางแยกอยู่มาอย่างมีความสุขทำบุญสุนทานมากยิ่งกว่าเดิม ร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไข้ได้ป่วยจนถึงปีพอศสองพันห้าร้อยยี่สิบ อายุได้เก้าสิบเอ็ดปี จึงได้เรียกลูกหลานมาประชุมกันพร้อมหน้า และสั่งสอนเป็นครั้งสุดท้ายว่า ขอให้ทุกคนมีความปองดองสามัคคีกันไว้ให้ดี อย่าทะเลาะเบาะแว้งหมั่นทำบุญกุศลให้มาก ใช้จ่ายเงินทองที่หามาได้ด้วยความเหนื่อยยาก ในทางที่เป็นประโยชน์ ไม่ให้ตนเองและครอบครัวเดือดร้อน ส่วนแม่นี้ถึงเวลาที่จะต้องจากลูกหลานไปในอีกสี่วันข้างหน้านี้ และเมื่อแม่จากไปแล้วลูกหลานไม่ต้องร้องไห้ไม่ต้องเสียใจอะไรทั้งสิ้น เพราะการเกิดแก่เจ็บตายเป็นธรรมดา ไม่มีใครหนีพ้นให้ลูกหลานทุกคน อยู่เย็นเป็นสุขด้วยกันทุกคนเถิด ครั้นถึงวันที่สี่ จากนั้นมานางเยียบก็ถึงแก่กรรม ไปโดยสงบ ที่บ้านหมู่ที่หกตำบลบางเดื่อจังหวัดปทุมธานีนั่นเอง สำหรับตอนนี้ต้องขอยุติแต่เพียงเท่านี้กรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ